You got bread?
Mm, no, Sean had something else.
Oh.
Maddie's having that. You have pasta too?
Yeah, spaghetti.
Okay, Maddie, you gotta move a little bit because you have your.
Oh, okay.
Frutti di mare?
Yeah.
Spaghetti frutti di mare? Watch out, hot plate.
Mmm. Hot.
I want the strawberries, not the raspberries.
Okay, these are strawberry too.
Maddie, here.
I'm trying to make an indoor pool quickly.
It's blackberry. She doesn't like blackberries. I do.
No, I have a lot here.
Yes, I do. I like blackberries.
Do you?
เป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะที่จะอยู่ที่เม็กซิโกนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ ต้องออกจากโรงแรมตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ เพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินใกล้ๆเนี้ย เพราะว่ากุ้งไม่ค่ะ ไม่นั่งรถไปที่เม็กซิโกซิตี้แล้วค่ะ ก็เลยขึ้นเครื่องไป ยอมเสียเงินไม่ไหว เหนื่อย
ระหว่างที่เราเดินมานะคะ ก็แอบไปเห็นเนี่ยค่ะ เป็นถังขยะแบบเอ่ออัตโนมัตินะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆเลยค่ะ เหมือนแบบว่าเป็นแบบแยกขยะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่กุ้งไม่รู้นะว่าใช้ยังไงนะคะ เพราะเราก็ยังไม่ได้ลอง เราเห็นแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าวิทันสมัยจังเลยนะเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะตีสี่ค่ะ ก็ต้องออกจากอ่าโรงแรมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปสนามบินที่เกเรตาโรนะคะ ประมาณอ่าตีสี่ครึ่งก็เลยคุณพ่อเนี่ยตะกี้อาบน้ำเสร็จรีบไปเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็กุ้งกำลังจะเก็บของ เพราะว่าของเราไม่เยอะแมดดี้เมื่อคืนตกเตียงค่ะทุกคน น้องตกเตียงยังไม่ตื่นเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวลูกตื่นมานะกุ้งให้แค่แปรงฟันนะคะ ไม่ต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้ว เขาจะใส่ชุดแล้วก็ออกไปที่สนามบินเลยเพราะว่าวันนี้เราต้องไปสนามบินสองที่ เพราะว่าความที่ว่าวันก่อนที่มานะคะ เรานั่งรถมาเกือบสี่ชั่วโมงใช่ไหมก็รถติดแล้วก็แบบคือนั่งรถนานบนถนนนะกุ้งก็เลยบอกว่าบินกลับเถอะจอง flight แบบด่วนนะคะ แล้วก็บินกลับแล้วก็ไปรอที่เม็กซิโกซิตี้นะคะ อีก flight หนึ่งแล้วก็จากเม็กซิโกซิตี้นะคะ ก็จะไปโตรอนโตนะคะ ก็คือกลับบ้านก็ถึงประมาณออกจากนี่เที่ยงใช่ไหมสามสี่ห้าชั่วโมงก็ห้าโมงเย็นไปถึงนั้นก็ประมาณห้าโมงเย็นของเขาก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งบ้านเรา ก็นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณทุ่มครึ่งก็จะถึงที่โตรอนโตเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยเก็บของก่อนทุกคน <laughs> คือเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังที่โรงแรมนี่มันตลกยังไงก็ไม่รู้เนี่ยก็ตอนนี้สักพักเราจะได้ยินเสียงระฆังโบสถ์แป้งแป้งเหมือนแบบว่าเรารู้สึกอยู่ข้างวัดอะค่ะ ถ้าถ้าเป็นบ้านกุ้งก็อยู่ข้างวัดแต่อันเนี้ยเขาจะตีทุกชั่วโมงเลย แล้วก็เวลาเราพยายามจะฟัง เอ๊ะ มันไม่ใช่นี่หว่าอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวตอนนี้กุ้งเก็บของก่อนนะยังเพิ่งถอด Invisalign ออกเจ็บมากเลยคนขับรถคนเดิมด้วยค่ะ
ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็มาถึงสนามบินเกเรโตโรนะคะ ก็เป็นสนามบินเล็กๆนะคะ อยู่นอกเมืองค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ได้เวลาเดินทางแล้วนะคะ ซึ่งสนามบินนะคะเกเรโตโรนะคะ ห่างจากเมืองเม็กซิโกซิตี้ไม่กี่ร้อยโลเองค่ะ ใช้เวลาเดินทางเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้านั่งรถมาวันนั้นนะเกือบ สี่ ชั่วโมง เพราะว่ารถติดค่ะ แล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยอะค่ะทุกคน แต่ถ้านั่งเครื่องนี่คือ ยี่สิบห้า นาทีถึงเลยคือเร็วมาก
What if this breaks down? I got here faster than you. I got here faster than you.
โล่งมาก มาถึงสนามบินเม็กซิโกซิตี้แล้วค่ะ ด้านนอกเราเห็นแบบทหารเยอะแยะเลยค่ะ เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะคะ เมื่อเรานะคะมาถึงสนามบินเม็กซิโกซิตี้นะคะ เราก็ต้องไปรับกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยน terminal ก็ต้องมาต่อที่เหมือนเป็นรถไฟฟ้า Airport Link นะคะ ระหว่างนี้ก็รอค่ะ แล้วก็จะมีพอคนลงแล้วอะค่ะ ผู้โดยสารลงเขาจะมีแม่บ้านมาเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะมีผู้โดยสารรอบต่อไปนะคะ ขึ้นรถไปนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น Airport Link นะคะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละ terminal ค่ะ เพราะว่าที่เราลงเนี่ยเป็นสนามบิน เป็น terminal สำหรับบินภายในประเทศนะคะ เราก็ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ แล้วก็จะมาถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อจะเป็น terminal สำหรับบินนอกประเทศค่ะ
It's still wobbly.
เมื่อเราเข้ามาสนามบินด้านในแล้วนะคะ ให้สังเกตป้ายด้านบนดีๆนะคะ ว่าเราใช้บริการของสายการบินอะไร แล้วก็เดินไปตามป้ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูตรงนั้นสับสนเลยค่ะ ขนาดคุณพอนะ คุณจะบอกว่าเดินหลงสองรอบนะคะ กว่าจะมาถึงเคาน์เตอร์นี้ค่ะ และระหว่างที่รอเคาน์เตอร์เปิดนะคะ วันนี้เราจะพารีวิว Lounge นะคะ ก็คือห้องรับรองของ The Centurion เอ่อ Lounge นะคะ ซึ่งเป็นของบัตร American Express ค่ะ ซึ่งความพิเศษของบัตรนี้นะคะ ก็คือทั่วโลกตอนนี้มีผู้ถือบัตรเพียง หนึ่งแสน คนเท่านั้นค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้ถือบัตรนะคะ อย่างแรกเลยไม่สามารถสมัครได้ด้วยตัวเองค่ะ บริษัท American Express นะคะ จะต้องเป็นผู้เชิญเราเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้ถือเนี่ย ค่อนข้างที่สเปคค่อนข้างสูงนะ เออ ถ้าใครไม่ค่อยได้ใช้นะกุ้งถือว่าไม่คุ้ม โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทต่อปีค่ะ นี่เฉพาะค่าธรรมเนียมนะ เราก็จะต้องมียอดค่าใช้จ่ายต่อปีนะคะ ห้ามต่ำกว่า แปด ล้านบาทต่อปีค่ะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติของผู้ถือบัตรนะคะ ต้องมีรายได้มากกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อปีด้วยค่ะ ทั่วโลกนะคะ มีอยู่แค่ประมาณ สิบสอง ประเทศเท่านั้น แล้วก็ สี่สิบ location เท่านั้นค่ะ จะบอกว่า หนึ่งในแสนคนนะคะ แดดเป็นผู้ถือบัตรใบนี้ ซึ่งตัวเราเองนะคะ ปกติกุ้งไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการห้องรับรองนี้ได้นะคะ อย่างที่บอกว่ากุ้งไม่ได้ถือบัตรอะไรเลยเนาะ แล้วก็ความสิทธิพิเศษเนี่ยไม่สามารถซื้อได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเองได้ด้วย วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเป็น วี ไอ พี เลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามารีวิวด้านในนะคะ ซึ่งห้องนี้อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้เนาะ ก็ตั้งแต่นั่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ มีผู้โดยสารแค่สองท่านนะคะ ที่เข้ามานอกจากครอบครัวเราแล้วนะคะ แล้วเวลาเราเข้ามาด้านในเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่สะอาดมากเหมือนร้านอาหารส่วนตัวเลยค่ะ และเราก็สามารถที่จะ อ่า สั่งตามเมนูที่เขามีเหมือนสั่งทำได้เลยอะค่ะ ว่าเป็นเมนูอะไร แล้วก็ไม่มีการชาร์จใดๆเกิดขึ้นเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราถือว่าเราได้รับ benefit จากบัตรแล้วนะคะ ซึ่งจะมีพนักงานนะคะมาต้อนรับนะคะ แล้วก็มารับออเดอร์ของเรารับเมนูของเราว่าเราต้องการทานอะไร แต่ต้องเป็นเมนูที่เขามีนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าพิเศษอะค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแดนนะคะ ที่ทุกครั้งที่เราเดินทางกับแดนนะคะ ก็จะมีความสะดวกสบายเกิดขึ้นค่ะ ได้เวลาเช็คอินกลับบ้านกันแล้วค่ะ เราใช้บริการของสายการบินแอร์แคนาดากันนะคะ เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ น้องแม็กเขาก็จะมีเวลาไปเดินชมของค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าของ souvenir ต่างๆ ของฝากของขวัญต่างๆอะนะคะ ก็ฆ่าเวลาไประหว่างที่รอนะคะ จะ boarding เนาะ ตอนนี้เราก็มาร้านขายของฝากค่ะ ซึ่งตัวกุ้งเองเนี่ยเวลากุ้งไปที่ไหนกุ้งก็จะดูว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะ แล้วบังเอิญนะคะก็ไปเห็นอ่า souvenir ที่เป็นเต่านะคะ ซึ่งกุ้งเนี่ยคิดถึงเพื่อนอยู่คนหนึ่ง คือเพื่อนที่เรียนปริญญาโทด้วยกันเนี่ย น้องเขานะคะเป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาเต่ามากๆเลยนะคะ อ่า กุ้งก็เลยก่อนหน้านี้กุ้งซื้อเต่าจากแคนาดานะคะ ไปฝากเขานะคะ พอดีมาเห็นเต่าตัวนี้เออน่ารัก แล้วก็สีค่อนข้างที่จะแบบสดใสนะคะ ก็เลยจะซื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากเขาตอนที่กลับเมืองไทยค่ะ
First ones get on board.
We are. Imagine that. I'm tired of standing around.
เมื่อกี้ตอนเข้าห้องน้ำนะคะมีแม่บ้านเขาคอยแบบว่า
What's a muscle spasm?
บอกว่าสบู่อยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็กระดาษเช็ดมืออยู่ตรงไหน เพราะ ก็ไม่เคยเห็นนะ เออ มันมีแม่บ้านอยู่ข้างในแบบนี้ด้วย แล้วก็คอยบริการเรานะ หรือบางคนเขาก็คอยดึงกระดาษให้ด้วยนะ เออ
They misdiagnosed them. They wanted me to stick around. They hired me as their uh, managing director. I couldn't do it.
I stayed six months and I was like, gone. I got them all of their uh, registrations in order and all the documents signed over, and my parents.
I was on a flight and I was I have a couple.
ทริปนี้นะคะเป็นทริปสั้นๆนะคะ สี่ วันที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็จากเม็กซิโกซิตี้นะคะ ไปสนามบินโตรอนโตประเทศแคนาดาก็ใช้เวลาไม่เกิน ห้า ชั่วโมงค่ะ เป็นทริปสั้นๆ flight สั้นๆนะคะ แมดดี้เวลาเขาเดินทางเนี่ยเขามืออาชีพมากๆเลยนะเขาไม่เหนื่อย ไม่เบื่อไม่อะไรเลยค่ะ บางทีแม่ยังรู้สึกว่าเบื่อๆนะเวลาเดินทาง แต่ว่าทริปนี้สั้นค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่ ตอนนี้ค่ะเราบินมาถึงสนามบินโตรอนโตแล้วนะคะ ดูพลังงานของแมดดี้ยังเหลือนะคะ เขามีเป็นเด็กที่แบบร่าเริงตลอดเวลา
Catch me until I'm dead. Yeah. Ooh. Okay. Okay. Yeah. Money, diddy money, catch me until I'm dead. Money, money, catch me until I'm dead. Money, money, catch me.
ตอนนี้คนขับรถก็มาถึงที่สนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะ Ready.
So we're heading to forty-three. Yep. I just throw something across to Brock or Durham line. What is it? Right.
เมื่อคืนนะเราก็กลับถึงบ้านกันประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะ ก็ยังสว่างอยู่อะนะคะ พอเช้ามากุ้งก็รีบเข้ามาดูผักสวนผักเลยค่ะว่าสวนผักกุ้งเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเราจะมีระบบน้ำนะคะ เปิดสเปรย์ให้ผักทุกวันนะคะ ก็รอดค่ะ นี่เป็นต้นโหระพาเนาะ ทุกครั้งนะคะ เวลาที่ออกเดินทางเนี่ยเราได้กลับบ้านนะ จะเป็นอะไรรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นสถานที่ที่มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงอากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีจ้า